สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้น้อง MITSUBISHI ATTRAGE เครื่อง 1.2 GLS รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited นะคะ ท็อปที่สุดเลย คันนี้เป็นเกียร์AUTO นะคันนี้วิ่งน้อยนะคะ วิ่งมาแค่ 36,000 กิโลเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังคลิปนะคะ
ได้ให้ดูสภาพรถก่อนว่าดีแค่ไหนใหม่แค่ไหนสวยแค่ไหนเนาะ
คันนี้เป็น Push Start นะคะเปิดเลยค่ะ
โอเคไปดูภายในกันค่ะ คันนี้ภายในนะคะด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะทั้งสองด้านเลย มาดูในส่วนของคอนโซลอันนี้เป็นพวงมาลัย ตัวนี้ดูที่ไมค์กันก่อน multifunction ค่ะแล้วก็ดูไมค์
Multifunction ไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะคะ
น้อยมาก
36,285 กิโลเองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นต่อ iPod ได้ อุ้ยน่ารักจังเลย มี Radio มี Navigation นะคะ แล้วก็ต่อบลูทูธ10 USB ได้นะคะ เบาะคันนี้สีสวยมาก เป็นเบาะสีครีมนะคะ เบาะหนังนะขัดง่ายนะคะ ไม่เปื้อนนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลัง กว้างขวางมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตทดลองนั่งให้ดูนะ น้องสูง 160 นะคะขาไม่ติดมีพื้นที่เหลือเยอะมาก นี่ขนาดด้าน ยังจะมีพื้นที่ให้วางขาให้ยืดขาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าน้องต้องดับเครื่องก่อน ถึงจะเปิดฝาหลังได้นะคะ เป็น safety ของเขานะ อย่างที่บอกคันนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ข้างใน กว้างขวางนะ สามารถ เยอะนะคะ ถ้าใครสะดวกมาดูรถนะคะ มาดูได้ที่
มาดูได้ที่ถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะคะสามารถเปิด GPS มาได้เลยหรือว่าท่านใดสะดวกเดินทางเป็น MRT ของเราติดรถไฟฟ้า MRT เลยนะคะ
บางกระสอ
สามารถลงบางกระสอทางออกที่ 1 นี่อย่างที่เห็นเลยติดกับเต็นท์เราเลยนะเดินทางง่ายมากๆสะดวกสบายเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เนาะ
แต่ถ้าใครไม่สะดวกมานะคะ ทางเต็นท์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะ ไม่มีค่าเดินทางนะคะ ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะ
จัดได้ทุกที่เลยต่างจังหวัดจะเหนือจะใต้จัดได้หมดเลยเราไม่มีค่าบริการค่ะในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้เป็น 1.2 GLS นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะเป็นตัว Limited อย่างนี้เครื่องยนต์ยังดียังใหม่อยู่เลยค่ะ
เครื่องยนต์เขาดูซิ่งมากๆเลยนะคะคันนี้สวย
ใช่ จริงๆเขาดูไม่เล็กเลยนะคันนี้กว้างข่วางด้วยน่าขับน่าใช้เนาะ
ใช
จะมาถึงสุดท้ายแล้วที่ทุกคนอยากรู้ราคาคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเป็นราคาพิเศษราคาจะอยู่ที่ 239,000 เท่านั้นนะคะ เป็นราคาพิเศษโปรโมชั่นจริงๆ
อืม
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รถสวยสภาพใหม่เกรด A ของเรามีการรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะ เราคืนเงินให้ 100%เลย ถ้าลูกค้าตรวจเจอเนาะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ
ทักมา
ทักเข้ามาได้ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือว่าติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ละแวกใกล้เคียง ก็เข้ามาได้ที่รถบ้านสหยานยนต์มาทาง MRT ก็ได้หรือว่าสะดวกขับรถมาก็ได้ค่ะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ